สวัสดีครับวันนี้มาพบกับต้นคนอีสานครับผม วันนี้ต้นคนอีสานที่พาพี่น้องมาทดสอบครับวาล์วจุฬาอีสานตัวนี้ครับเป็นตัว สีเขียวครับผมจะเป็นปีกการล้านอกกลางเป็นไม้ไผ่แล้วก็ขาการล้านครับผมตัวนี้จะเป็นงานแก่ของพี่ทางอุบลราชธานีครับผมเดี๋ยวจะมาทดสอบให้เบิ่งเลยครับ ขานู่นี่จะเป็นใบพลาสติกหัวใบครับผมนี่ เดี๋ยวถามมาชมกันเลยครับผมว่าเทสแรกที่เป็นอะไรครับผม
สั้นไปครับ ครับเอาบอลกลับมา ปิยพลผาศรีกุล แก่มาสวยเลยครับสุพนัท เปิดยังติดอยู่แต่ตรงกลางยังเข้าทางครับสุภโชค กระโดดออกมาให้กับสัสลักษณ์เลยครับ
อ่ะ
ที่เปิด
อ่ะ
เลี้ยงกินพื้นที่ขึ้นมาฝ่ายที่อายุมาเมกา สุภโชค เล่นกับทางธีรดลโซนเกมรับของทางเชียงรายก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ อย่างยืนตาถึงแม้ว่า รู้อาจจะ
ได้ บ่มีแมงเอ้ย
ช้า พอสมควรเหมือนกันนะครับ ปิยพลกลับมาธีรทร เล่นกับทางปิยพลครับ รอจังหวะให้เชียงรายดันลอยขึ้นมาแล้วก็ ยิงบอลข้ามมาเลยครับ สุพนัทเอาแล้วครับล็อกผ่านมาได้สุพนัทดึงจังหวะแล้วผ่านยังติดทางวินเนอร์อีกทีหนึ่งซัดแล้วบอลสองแล้วโมงครับพิธีวัฒน์ ขึ้นอีกทีหนึ่ง บอลยังตามไปเก็บไว้ครับ คืนกลับมาปิยพลกวาดมาเข้าทางของทางพิธีวัฒน์ พระดอน ศิวกร ยกขึ้นมา หลักไปเข้าทางสุรกา
โอ้ย
ธีรทรคืนกลับมาสุรกา
ก็พี่น้องก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยครับผมการล้าน150ถึง160นี่นะครับ งานแก่นะครับเนาะงานแก่พี่เป็นทางอุบลราชธานี ขึ้นดีครับผม แต่ว่าอยากการล้านมันขอเสียนะครับเนาะการล้านมันหนัก ขาพวกขาร่วมขามันหนัก หน่อย วาวจะบ่อยู่นิ่งครับผมบ่คืองานไม้ไผ่นะครับเนาะ เจ้าผมบ่ค่อยเหลาครับพี่น้อง วาวจะบ่ค่อยดีขึ้นสั้นนะครับเพราะว่ามันหนัก ขนาดอกไม้ไผ่เลยครับนี่ บ่แม่น อกการล้าน
ก็จะเจอสุพรรณบุรีกับ สมุทรปราการนะครับ
อู้ สูบครับ ดึงหนักแฮงครับผม ดึงหนักอยู่ครับ แต่วาล์วบ่ค่อยสั่นครับ วาล์วดีดตัวบ่ขึ้นเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของต้นคนอีสานครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ